สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นจีนเช้าบ่ายนะคะ FC ค่ะวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นะคะทุกคน วัน พุธ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติ ในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน แยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกท่านคะ ส่วน FC ท่านไหนนะคะทุกคนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่วางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่น ประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะคะทุกคนแต่ FC จะ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะทุกคนคะเราไปรับชมวันที่ 25 ก่อนว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 25 นะคะใจให้เด่นรอบเช้า 7 และ 6 เด่นรอบบ่าย 2 และ 1 รอบเช้ามา 1 5 7 4 7 นะคะ 7 มา 2 เด้งเนาะรอบเช้าพี่น้อง เข้าคู่ 7 5 5 7 4 7 7 4 เจบ่ได้จับให้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เด่นรอบบ่ายให้ 2 และ 1 หลุดนะคะมา 4 5 0 5 4 ค่ะทุกคน วันนี้เลขเด่นประจำวัน 3 กับ 8 หลุดหมดเลยนะคะทุกคนหุ้นจีน เอา ลุ้นต่อเฮงๆปังๆวันที่ 26 นะคะช่วงไหนเข้าช่วงไหนหลุด FC พิจารณาดูเราเอานะคะทุกคนช่วงไหนหลุดก็หยุดพักผ่อนนะคะพี่น้องช่วงไหนเข้าบ่ดีก็เศร้าเมยเด้อพี่น้องเด้อ ทุกคนสำหรับวันที่ 26 นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นรอบเช้า 3 และ 2 เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น 3 7 7 3 3 6 6 3 3 4 4 3 3 9 9 3 3 5 5 3 3 2 2 3 2ค่ะ 2 7 7 2 2 6 6 2 2 4 4 2 2 9 9 2 2 5 5 2 2 1 1 2เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะ FC ค่ะ 7 นะคะ 7 3 3 7 7 2 2 7 74 47 79 97 75 57 70 07 6ค่ะทุกคน67 76 63 36 62 26 64 46 69 96 65 56นะคะพี่น้องประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ3 2 7 6นะคะ37 73 36 63 32 23 2ค่ะ27 72 26 62 7กับ6รอบบ่าย73 37 72 27 67 76 63 36 62 26นะคะ FC ขา FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วย ทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวัน พุธนะคะอยู่ที่เลข4และเลข9สำหรับวันพุธเลข4และเลข9นี้นะคะไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเด้อพี่น้องวันพุธ สำหรับ4กับ9สามารถนำไปใช้ได้ทุกวันพุธนะคะทุกคนทั้งวันเลยนะคะ มาดูค่ะ3กับ2เด่นแยกและเด่นประจำวัน4และ9เป็น3 4 4 3 3 9 9 3 2ค่ะ2 4 4 2 2 9 9 2 7กับ6นะคะและ4กับ9เป็น7 4 4 7 7 9 9 7 6ค่ะ6 4 4 6 6 9 9 6ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงพี่น้อง ชอบไหมคะ ชอบตามนะคะทุกคนไม่ชอบผ่านเหมือนเดิมแล้วพี่น้องค่ะจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะ สถิติกะมีเข้าไม่หลุดค่ะพี่น้องบ่มักกะผ่านสำนันเด้อค่ะเด้อ ค่ะทุกคนสำหรับแนวทางหุ้นจีนวันที่26กุมภาพันธ์2568ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจ ที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้อง สวัสดีจ้า